สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาลงมาหดสวนจ้ะ มากับลูกชาย แห้งแล้งคักพี่น้อง ปลูกหยังไว้ก็เป็นตาได้กินบ่ดอกจ้ะ มีน้ำหดอยู่แต่ว่า มันกะบ่ตก แต่ว่ามันก็บ่ค่อยแดด ฝนก็ได้ ตกตั้งแต่มื้ออันนั้นพู้นพี่น้อง มื้อข้อยถ่ายคลิปลงฝนตกรินอยู่หน้าบ้านพู้นล่ะ คลิปนี้พามาอัปเดตข่า ข่าเหลืองเดือนหนึ่งจ้ะ ปลูกไว้ต้นเดือนพฤษภาพี่น้องนี่ เทิงหญ้า หญ้าก็เกิดหลายแฮงจ้ะ ถืกฝนรอบหว่างหั้นนี่ล่ะ ฝนตกรินมาหน่อยหนึ่ง โดยรวมก่อน ลงมาปลูกไว้มื้อละสี่ห้าเหง้าจ้ะพี่น้อง ก็หดน้ำไว้ พอมันติดแล้วก็สองสามมื้อเฮาจั่งมาให้น้ำ ต้นพันธุ์เจ้าของก็ไคแหน่อยู่พี่น้อง มันก็เลยติดซุเหง้าเลย นี่จ้ะ ออกหน่อใหม่แล้วจ้ะพี่น้อง รอด แสดงว่ารอดทุกเหง้า ค่ะ ข่าเหลืองนี่เพิ่นสิใช้เป็นต้นอ่อนมันเด้อพี่น้อง ข่าอ่อนมาเฮ็ดอันเป็นต้นพันธุ์ มันจั่งงาม เพิ่นว่า พ่อใจ ถามพ่อใจเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าตัวนี้อันใดพอเอาก็เอา ตัวแก่แล้วยังแนมเบิ่ง สิมีหน่อแทงออก ข้อยก็ลองเหน็บไว้เบิ่งพี่น้อง นี่จ้ะ มันก็เกิดมาให้อยู่นี่ เห็นบ่ กองกันแล่นหนีจ้ะ เริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้ว เห็นจั่งซี้ก็ใจซื่นขึ้นมาแหน่พี่น้อง ก็สิบ่เสียแฮงเฮาขุดหลุมปลูกเนาะ สำหรับข่า ปลูกไว้รอบก่อนนี่ กรกฎานี่สิครบปีจ้ะพี่น้อง สิไปเอาต้นพันธุ์อยู่พุ้นล่ะ มาปลูกอยู่ฝั่งพุ้นจ้ะ เดี๋ยวจั่งสิปลูกให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง สิเอาขึ้นมาปลูกหม่องถมใหม่ข้างแท็งน้ำจ้ะ เพราะว่าสายยางมันถึง ปลูกไว้หม่องละ 10-20 เหง้ากะ ถ้ามันได้หดน้ำให้ก็ รอดทุกเงาจ้ะพี่น้อง หมู่เดือนหนึ่งนี่ ผ่านจ้ะ พี่น้อง แทงหน่อออกมาเลย ตัวนี้เอาหัวแก่มัน ปลูกลองเบิง พอใจแล้วว่าหัวแก่สิบ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าก็เสียดายมันนะจ๊ะ ก็เลยลองเอาเน็บไว้เบิด หัวต้นที่มันตายๆก็คือต้นแก่หัวแก่มันพี่น้อง นี่จ้ะ ถ้าตัวเป็นอ่อนๆมันก็สิ งามแท่งขึ้นมาใหม่เลย แล้งคักช่วงนี้ต้องมาหดให้ อย่างน้อยๆก็มื้อเว้นมื้อจ้ะ ถ้าบ่มีเวลาอีหลีก็3 มื้อมาหด บ่ตกเลยพี่น้องอำเภอน้ำยืน บักพร้าวปลูกใหม่ ก็ต้องมาหดให้คือกัน หญ้าท่วมอีกแล้วจ้ะ ถ่ายมันเกินคักๆจั่งสิมาตัดลงพี่น้อง ตัวนี้ยังบ่ทันพอเดือนอยู่พี่น้องนี่ แต่ว่าก็แทงหน่อขึ้นคือกัน ปลูกแล้วก็พอดีฝนมาลงใส่ ยังบ่ทันหดน้ำให้อยู่จ้ะ พามาเบิ่งสวนหกๆพี่น้องมื้อนี้ ถ้ามีงัวก็คือสิดีอยู่จ้ะ ตัดออกแล้วก็เอาให้งัวกิน แต่ว่าเราก็เอาไว้เป็นปุ๋ยอยู่ในสวนเรานี่แหละ ดินมันก็ดีขึ้น หลายคักขนาดเลยหญ้า หญ้างามกว่าอย่างอื่นพี่น้อง หมากปลูกใหม่ ต้นพันธุ์น้อยๆเด้อพี่น้องหมาก เพราะว่ามาปลูกก็รดน้ำให้ก็บ่โดนก็ตั้งต้นได้ ตั้งต้นก็ท่วมหัวแล้วจ้ะ ม่วนนี่เหลือ50เหง้าพี่น้อง อ้ายข้อยขายเป็นต้นพันธุ์ กะบ่หลายเหง้าได้เพิ่นขายเหมาไปเลย4,000เพิ่นว่า พี่น้องทางเขมราฐมาเอานำเราพอใจพาไปเอา เอามูลให้เรียบร้อยจ้ะ ทางนี้ อีก3 เดือนจั่งสิ เอาออกขายเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หลายปานใด พอดีมันสิครบอายุ8 เดือนเพิ่นว่า ถามผู้เพิ่นเฮ็ดข่าก่อนเพิ่นว่า8 เดือนจั่งพอขายว่าซั่น ข่าเหลืองเงินแสน สิได้หลายปานใดพี่น้อง ราคาช่วงนี้ดีอยู่เด้อจ้ะเด้อ อีก 3 เดือนก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด คือราคาของกะบ่อยู่ที่นะจ๊ะ เหลืออยู่ 50 เหง้าพี่น้อง ปลูกแล้วก็คลุมเฟืองให้ ใส่ฝุ่นให้สองเทื่อจ้ะ เทื่อแรกเป็นกากมัน เทื่อสองก็เป็นขี้หนู กับขี้ไก่แน่จ้ะ ก็ถือว่างามอยู่พี่น้อง สิลากสายหดเอาล่ะ เพราะว่าเอาท่อออก เอาระบบน้ำออกให้ ว่าฝนมาแล้วก็เลยรื้อออกจ้ะ เพราะมันจั่งสิตัดหญ้าง่าย เอาหุ่นง่ายนะจ้ะพี่น้อง ผัดฝนผัดปาจ่อย ข้อยก็เสียหญ้าแล้วก็เอามากองกองกันไว้ เสียนำเหง้ามันออก ก็สำหรับตะไคร้ก็บ่ได้ขายจ้ะ พ่อค้าบ่ละอันนี้เลย ไปยากแฮงช่วงโควิดนี่ว่าซั่น บ่ต้องตัดเด้อเอื้อยว่าซั่น โทรหาพ่อค้าก็บ่ตัดพี่น้อง ก็ปะไว้ให้เพิ่นคุมหญ้าอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุนหยังดอกจ้ะ ก็มาปลูกกะบ่โดนกับพ่อใหญ่ไส้ ต้นพันธุ์ก็บ่ได้ซื้อมา ก็ปลูกตะไคร้กอใหญ่จั่งซี้ก็มี ก็บ่ยากเด้อพี่น้อง ขุดหลุมบักจก 2-3 บาทเท่านั้นล่ะ ก็วางต้นพันธุ์มันสี่แจ สี่มุม ตะไคร้เฮาก็สิเหง้าใหญ่ ได้เหง้าละถุงพุ้นละจ้ะนี่ เหง้าละ มื้อนั้นเอาไป 7 กิโลพี่น้อง เหง้าหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ฮู้เน่าจ้ะ ข่าคือกัน ถ้าราคามันบ่ดี เฮาก็บ่เอาออกพี่น้อง เฮาก็ขยายออกในสวนเฮาไว้เรื่อยๆก็ได้ ก็พื้นที่มันยังว่างๆหลายๆอยู่พี่น้องนี่ ปะให้หญ้ารกซื่อๆก็สิเอาข่าลงไว้เทื่อละสี่ห้าเหง้าแล้วจ้ะ ก็พามาอัปเดตข่าเดือนหนึ่งพี่น้อง ติดแล้วแตกหน่อทุกต้นทุกหลุมจ้ะ ตะไคร้ก็บ่ได้ขายพี่น้อง ราคาตะไคร้ก็ถุงละ 20 บาท โลละ 4 บาท ช่วงนี้ แต่ว่าก็พ่อค้าเพิ่นก็บ่อยากรับไป เพิ่นว่าขายยากแฮง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ พามาอัปเดตสวน อัปเดตราคาของช่วงนี้ ข่าเพิ่นว่าถุงละ 500 อยู่ ถุงหนึ่ง 10 โล โลละ 50 บาท ราคาบ่ตายโตเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นลงมื้อต่อมื้อละ ราคาของ ฮอดยามเอาออกขายก็จักสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวจั่งสิมาพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ พาลูกหดสวนต่ออีกก่อน สิปลูกข่าไว้อีกจัก 10 หลุม 20 หลุมจ้ะพี่น้อง จั่งสิถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า